ชื่อ ชื่อดวงนภาค่ะ เป็นมะเร็งมะเร็งมดลูก ระยะที่สาม
อืม
ก็พอมารู้จักกับที่เป็นปเนาะก็แนะนำให้ทานชาสสามทหารเสือ
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าดีขึ้น ไปหาหมอ หมอก็นัด นัดไปตรวจ หมอบอกว่าดีขึ้นเยอะจากว่าเชื้อมะเร็ง จากเท่าไหร่เจ็ดสิบเจ็ดสิบ
แปดเจ็ดแปด
แปดสิบก็ตอนนั้นเหลือเท่าไหร่ที่หนูไปหาหมอเหลือสี่สิบ
อืม
ตอนนี้หมอนัดอีกวันที่เก้าที่ผ่านมา ก็เหลือแค่ยี่สิบแล้วค่ะ
โอ้สุดยอด
ก็เพราะว่าหนูทานเข้มมากเลย ว่าให้ตัวเองดีขึ้นประมาณเนี้ยค่ะ
ทานเข้มคือทานอะไรครับ ที่เข้มแล้วทานขนาดไหนกี่ซองครับ
ก็ชาก็ประมาณ
มีสินค้า มีสินค้าอยู่ใกล้ๆด้วยไหมครับ จะได้ถือหน่อย ให้เห็นหน่อยว่าทานอะไรครับ เป็นไปได้ไหมพี่เกตพี่เบมโชว์สินค้าหน่อยตัวไหนก็ทานตัวไหน
ได้ได้ถือ
โชว์เลยโชว์เลย อ่า ยืนยันเลยพี่ อธิบายการทานเลยพี่
ก็ทานอันนี้เช้าสองซองน้ำแก้วหนึ่งค่ะ แล้วก็สองตัวนี้ชาค่ะ พร้อมกันสามตัวเนี่ยค่ะ
เนี่ยสอง
อืม
ชาเนี่ยชงใส่รวมกับสองอย่างเนี่ยค่ะ แล้วก็ทานก่อนอาหารทุกเช้า แล้วก็เย็นตอนเย็นด้วยค่ะ
อืม
อืม
ทานเช้าเย็น
แล้วกลางวันล่ะ
กลางวันก็บางทีก็เป็นสลึมสลือก็กินกาแฟแก้วหนึ่งก็รู้สึกว่าดีขึ้น เหมือนกับว่าเราพักผ่อนน้อยอย่างเงี้ย แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยอย่างเงี้ยเหมือนมันจะวูบวาบอย่างเงี้ยหนูก็มาทานใน
อะไรนะที่เป็นอะไรนะ อะไรนะไวรัสอะไรนะ
ไวรัสตับ ไวรัสตับอักเสบบีก็หายแล้วตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะ
อืม ทานอะไรบ้างพี่เอา
เป็นไวรัส
ตัวตัวที่หนึ่งพี่ทานยังไง วิธีการทานแต่ละวันพี่ลองอธิบายดิ
ชาทานชาวันหนึ่งก็สองซองชงน้ำหนึ่งแก้ว แล้วก็บางทีก็ ชาก็ผสมกับสองตัวเนี้ย กาแฟกับโกโก้
กาแฟโกโก้ อ๋อ
ค่ะทานสามตัวเลยอะค่ะ
อืม ทานนานแค่ไหนมันดีขึ้นพี่
ก็ประมาณเดือนกว่า เดือนกว่าเองนะคะ
กว่าประมาณนะ
เดือนกว่าดีขึ้นเยอะเลยอะค่ะ
อะไรดีขึ้นครับพี่เอาอีกทีหนึ่งเรื่องอะไรบ้างหนึ่งสองสามที่เป็นโรค
ก็ไวรัสตับ แล้วก็มะเร็งมดลูกระยะที่สาม
เหลือยี่
คำว่าดีขึ้นหมายถึงหมอไม่ให้ยาอีกแล้ว หรือยังไงฮะ
ใช่ค่ะ หมอบอกว่าไม่ต้องทานยาไม่ต้องให้คีโมอะไรแล้วค่ะ
ไม่ต้องทานยาและไม่ต้องให้คีโมเลย เหมือนหมอบอกว่ามันหายแล้วมะเร็งหายแล้วอย่างนั้นใช่ไหมโอ
ค่ะ เหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
้ โอ้โหเดือนครึ่ง
ตอนแรกหน้ายังไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกหนูไม่อยากโชว์หน้าไงเพราะหน้า
อธิบายหน้าเลยพี่ หน้าเป็นไงเมื่อก่อนหน้าเป็นไง
อ่าหน้ามัน ดำตอนนั้นน่ะ
ทั้งดำทั้งเหลือง
ทั้งดำแบบบวมหมดหน้า หน้าบวมดำเหมือนกับคนที่ว่าเลือดในตัวมันไอเนี่ย เสียเลือดเสียอยู่ในตัวเยอะ
อืม
แล้วก็เป็นโรคอันเนี้ยมันจะมีเลือดออกตามไรฟันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะ
ใช่ปวดหัวปวดอะไรเงี้ยก็หายหมดไม่มีแล้วค่ะ
อืม ปวดหัวก็หายหมด
ค่ะบางทีหนูเป็นคนที่น้ำหนักเยอะแล้วหนูเดินอย่างเงี้ย ปวดหัวเข่าปวดอะไรเงี้ยเดินเดินเหมือนคนจะล้มเงี้ยทุกวันนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วหนูขับรถพ่วงข้างได้ปกติไปไหนมาไหน
ขับรถพ่วงด้วย
ค่ะรถพ่วงข้างอะค่ะ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างค่ะ ก็ดีขึ้นเยอะมากเลย หนูก็ว่าจะเอาไปให้แม่ทาน เพราะว่าแม่เขาล้มเขาถูห้องน้ำอะไรนี่ก็ลื่นล้ม
อืม
เส้นเลือดฝอยสมองเขาแตกเป็นอัมพาตไปซีกหนึ่ง
โอ้โห สุดยอดนะพี่นะ ยืนยันนะ ว่ากินชาสีมาโกโก้มายากาแฟนาบี
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
โอเค ดีขึ้นเยอะเลยนะ โอ้โห ไม่ต้องกินยาแล้ว คีโมก็ไม่ต้องชีแล้ว
ไม่ต้องแล้วค่ะ
ไวรัสตับอักเสบบีก็ไม่ต้องกินยาแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โห บ้าไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ